ผมไม่กล้าหันมากครับ หันได้ไหม งั้นเรียกหน่อยดิ ต้องเรียกว่าพี่แบมแบมขาอย่างเงี้ย สักครู่ครับ วันนี้เอาจริงเมื่อวานผม กลับไปดูคลิปนะครับ ไม่พอใจกับคุณตัวเองแล้ว ซึ่งวันนี้ก่อนขึ้นมาครับประมาณชั่วโมงครึ่งผมก็นั่งออกกำลังกายอยู่ข้างล่างนะครับ ไม่รู้มันพอได้หรือเปล่า เอ่อทุกคนร้อนขึ้นไหมครับ ไหวไหมครับ ไหวนะ เอ่อ เป็นยังไงครับ Fireboy ฉบับแบมแบมเอ่อชอบไหมครับผม มันมันร้อนแรงไหม แต่จริงก็มีวันนี้เมื่อเช้ามีคนบอกผมแล้วแบบผมเสีย self เหมือนกันนะเขาบอกว่าแบมแบมเป็น Fire Baby ของพี่นาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบ โอ้ทำขนาดนี้ยังเป็น baby อยู่ผมไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะ ต้องถอดกางเกงไหมอย่างเงี้ยถึงจะเป็น baby อย่ามาเล่นกับไฟนะ โอเคครับ ผมไม่กล้าอยู่นะผมอายนะครับผม เอ่อ อยากได้นี่ไหม โอเคครับเชิญเลย ระวังครับ ทำไมเงียบโอเคครับ โอเคครับ Fireboy นะครับผม ก็ ต้องขอบคุณน้องบิวกิ้นด้วยนะครับที่ทำเพลงดีๆออกมาอย่างนี้นะครับผม พี่ขอโทษ ผมขออภัยขั้นสูงครับ อย่าอย่าดราม่านะครับผม พี่พี น้องพีพีนะครับผม น้องพีพีนะครับผมที่ทำเพลงดีๆแบบนี้ออกมานะครับผมเอาจริงๆ Fireboy เนี่ยครับผม ทั้งทีมผมเลยครับ หลังจากที่เราเริ่มซ้อมเพลงนี้นะ ทั้งทีมโชว์นะครับผมทีม Abyss ทีม Dancer ทีมไอมี่นะครับผมทุกคนก็คือกำลังอินกับเพลงนี้มากๆผมไปไหนก็ร้องแต่เพลงนี้ครับผมคือผมรู้สึกดีนะครับที่แบบว่าเขายอมเปิดใจให้กับ ดนตรีของบ้านเรานะครับผมเพลงไทยของเรานะครับผม จริงๆส่วนตัวผมก็อยากปล่อยเพลงภาษาไทย มากกว่านี้หน่อยนะ แต่ว่า <coughs> ยังยังยังไม่มีโอกาสครับผม <laughs> ในอนาคตหวังว่าถ้าเกิดผมเอ่อปล่อยเพลงไทยออกมาเพิ่มเนี่ยอ่าทุกคนจะฟังไหมครับผม อยากได้แนวไหนครับ ฮะ อยากได้แบบ Water Boy ไหม Water Boy เอาแบบเอาแบบเย็นๆแบบปิดมิดชิดเลยครับ <laughs> โอเคได้ครับผมอ่า Fire Boy นะครับก็ไม่ได้เป็นแค่มีสติ๊กเกอร์ติดอยู่ตรงไหนไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่เป็นไรครับปล่อยไป <laughs> เอ่อ Fire